เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้าทำไมเล่นลิเกจับตะเข็บอ่ะ
มึง
พี่ตบก่อน
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลุงเหลือเฟือหลบไป หลบไป
แอะแอะ ไม่อยากเจอมึงเลยไม่อยากเจอมึงเลย
ทำไม
ว่าใครเหลือเฟือ
มึงแหละ
รู้ไหมไล่ปั้มใคร
ใครอ่ะ
เขาเป็นคนรักของเรา
เรื่องของมึงเนี่ยกูอยากได้เอาไว้อะโถ่เว้ย อะไรสาวสาวจริงจริงไอ้เบลจะวิ่งเข้าใส่
ไอเบลลิงกระไออาเบลเอ๋ย มันผิดศีลธรรมมึงไล่ปั้มไปทั่ว
ข่มขืนไม่ครัวเวียงเคย น่ารักจัง ขอเวลาสามนาทีได้ไหมจ๊ะ
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นเมียพี่เนี่ย
เฮ้ยน่าเกลียด
สามนาทีเองนิดเดียวขอคุยด้วย
ไม่เอา
อยากคุยด้วย ไม่เกี่ยวป้าลงไป ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา
ไอ้หนูออกสเต็ปหน่อยน้องเบล เฮ้ย
น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่าไม่มีอารมณ์อ่ะ น้องรู้ไหมน้องที่รอเวลา รอวันควันตา ว่างลาเป็น จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตามีเวลาให้พี่ปีไหนจะมีเวลาให้พี่ปีไหน นิดเดียว
ไม่ได้
รักอ่ะ
ไม่รัก
นางเอกเห็น ตัวโกงทำไม ต้องหลงรังเกียจทำแข็งขึง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
แหมถามได้ทำไมต้องหลงรังเกียจมาดูสภาพสิเนี่ย
ไม่ให้พี่คึกได้ไงผายออกทีเที่ยงคืนเลย
ทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหมนานๆจะแต่งหล่อสักทีเนี่ย
นางเอกพูดไม่ได้เรียบร้อยไม่ได้เลย
เออมัน ไม่ได้เลย
นางเอกเห็นตัวโกง
โอ้ย
ทำไม ต้องหลงรังเกียจทำแข็งขึง ตึงเกียจทำเป็นรังเกียจไม่ไกลร้องบอกจากใจเลยป่วยจ้า
ทำไมจ๊ะ
เป็นเมียเบลบ้าสบาย
อ้าวเอ๊
น่ารำคาญจริงๆ
ตกลงเรื่องคำพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กำลัง เอาเฮ้ เสียงร้องของวาสนาก็ถูกคุณนำได้ยินแล้ว เอาเฮ้
วาสนา
เฮ้ย
วาสนา
เอา
เฮ้ยหยุดเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้าทำไมเล่นลิเกจับตะเข็บอ่ะ
มึงสึกตบที่หลังกูทำไม
พี่ตบก่อน
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลุงเหลือเฟือหลบไป หลบไป กูอยากได้ผู้หญิงคนนั้น แอะแอะ
กูไม่อยากเจอมึงเลย
ทำไม
ว่าใครเหลือเฟือ
มึงแหละ
รู้ไหมไล่ปั้มใคร
ใครอ่ะ
เขาเป็นคนรักของเรา
เรื่องของมึงเนี่ยกูอยากได้เอาไว้โถ่เว้ย
ไม่กลัวเลยไง
เรื่องกูไม่กลัวไม่กลัวเลยไอ้ปกปง
ถ้าไม่กลัวมันต้องเห็นดีกันหน่อย
มาเนี่ย มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
เล่นไปทุกคำมึงก็ปามทุกคืน
เพราะกูชอบข่มขืน เป็นข่าว มาดิ มา
สู้เขา บอกลิเกหน้าหลังจงระวังพวกเรา
พี่เอ๊ะอย่ามาสามข่าวกันนะเฮ้ย
น้องบอกพี่น้องหันมองข้างหลัง
บอกคนแก่จงระวังตัวไว้ อะไรสาวสาวสิงสิงให้เบจะวิ่งเข้าใส่
อาเกติงละอาไออาเบวะเอ้ย คุณพี่สินทำมึงไล่ปั๊มไปทั่ว
ข่มขืนไม่ครัวเวียงเคย
ฮะ
จะสู้เขาไหวไหมเนี่ย
เอา เฮ้ย มาแล้วครับคุณหญิงเฮ้ย
เอาอีกแล้วนะ ไอ้จอยมึงเอาอีกแล้วนะ คุณแม่ ใจเย็นก่อนค่ะฟังก่อน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
คือว่า ไอ้จอย
ไอ้นั่นไอ้นั่นก็เหลือเฟือไอ้นี่ก็ไอ้จ่อย
ใช่ไหมล่ะเขาไม่ใช่
ดีจังเลยเหมือนหลายอย่างเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
หลายคนเลย
เขาคือปู่จือ
นั่นไง
ดี
เดี๋ยววันหนึ่งนะจะไปทำนาแล้วถ้าหล่ออย่ามางอกันแล้วกัน
อืม
ครับ
เอ๊ะจะไปทำทำไมดูพี่ชอนสิพี่ชอนยังไม่ทำเลยธรรมชาติ
คุณแม่คะคุณพี่ใจเย็นก่อน
มีอะไรลูก
คือว่า พี่บุญนำเนี่ยเขามาช่วยวาสนาเอาไว้คุณรู้หรือเปล่าว่าวาสนาโดนผู้ชายคนนั้นน่ะไล่ปล้ำมาถ้าไม่ได้พี่บุญ